สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุน ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคมนะคะ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะ แล้วก็อันนี้เป็นดวงของเดือนกรกฎาคมนะคะ มาดูกันว่าภาพรวมเดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ นิดนึง ถ้าเสียงเบาไปนี่แจ้งได้นะคะ แต่ก็ต้องขออภัยด้วยว่า เพราะว่าเดือนนี้มันอุปกรณ์อะไรพวกนี้มันไม่พอจริงๆนะ มาดูภาพรวมกัน 4 ดาบ Judgment 8 ถ้วย และก็ The Star นะคะ เดือนนี้ก็อยากให้ ชาวมิถุนอาจจะมีเรื่องให้เบื่อเบื่อเซ็งๆนะ แล้วก็มีเรื่องแบบบางคนอาจจะไม่สบายในเดือนนี้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ผ่าตัดเล็กนะ แล้วก็ อาจจะแนวแบบไม่สบายอยู่ดีๆเดือนนี้ก็ป่วยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ป่วยหนักนะ แต่มันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเบื่อเซ็งอะ แบบ ทำอันนั้นก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ หรือกินอันนั้นก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องสุขภาพนะ ทั้งสุขภาพร่างกายแล้วก็สุขภาพใจด้วยนะ ก็อยากให้ระมัดระวังจุดนี้ ทำร่างกายให้แข็งแรง ปกป้องดูแลตัวเอง เสริมภูมิคุ้มกันให้ตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ แต่เรื่องดีๆก็มีนะ เรื่องอะไรที่คุณหวังไว้คิดไว้ ก็มีโอกาสที่จะได้แล้วก็จะประสบความสำเร็จในเดือนนี้นะคะ ก็ถือว่าเรื่องอื่นๆดี แต่ก็อาจจะต้องระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะ มาดูเรื่องการงานกัน เด็กถือไม้เท้านะคะ ไพ่ Magician 2 ไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่10ถ้วย นี่เรื่องงานโดดเด่นจริงๆนะคะ เรื่องงานถือว่าดีมากประสบความสำเร็จ เพื่อนร่วมงานก็ดี partner คู่หูอะไรก็ดีเขาที่ทำธุรกิจส่วนตัว หรือแบบว่าทำฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ย เรื่องงานถือว่าเดือนนี้ดี มีออเดอร์เข้ามา มีงานใหม่ๆ มีความรับผิดชอบใหม่ๆ มี partner ใหม่ๆ หรือ partner เก่าอะไรเงี้ย แต่ว่างานที่คุณทำด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ย มันจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ออกมาดีมากๆเลยนะคะ ถือว่าเดือนนี้ดี ในเรื่องงานมากๆ สำเร็จนะคะ ต่อมามาดูเรื่องการ งานใหม่ มาดูกันคนที่ตกงานมีโอกาสจะได้งานใหม่ไหมนะคะ ไพ่ Justice นะคะ ไพ่ Temperance อัศวินดาบ แล้วก็2ดาบนะคะ ไพ่ว่า เดือนนี้ ยังไม่ได้ เพราะว่าคุณลังเลอยู่ว่าจะเลือกดีหรือไม่เลือกดี เหมือนคุณยังไม่มั่นใจกับที่ที่จะได้หรือที่ที่จะไปนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า อาจจะยังไม่เลือก ดูจากไพ่แล้วแบบพอแค่คุณลังเลมันก็ไม่ใช่แล้วป่ะ <laughs> ไพ่ก็เลยว่า มันก็ยังไม่ใช่ช้อยของคุณในเดือนนี้ที่คุณจะได้งานใหม่ หรือแบบว่าจะตัดสินใจว่า จะไปที่ไหนดี หรือว่าเอ๊ะไปที่นี่แล้วมันก็ยังไม่ใช่กับที่เราอยากได้จริงๆนะคะ กับเหมาะสมกับตัวเราหรือความสามารถหรือสิ่งที่เราอยากทำนะคะ ประมาณนี้เนาะ มาดูเรื่องการเงินกัน 7ถ้วยนะคะ 2ถ้วย ราชาดาบนะคะ 10ดาบนะคะ เรื่องการเงินนี่คุณอาจจะไปหมดกับเรื่องสุขภาพคุณจริงๆนะ ก็ระมัดระวังด้วยนะเดือนนี้ หรือใครแบบว่า ทำประกันอะไรไว้ก็ไปย้อนอ่านดูนิดนึงนะว่าประกันเราเนี่ย ประกันสังคมเอ่ย ประกันบริษัทเอ่ย หรือประกันชีวิตเอ่ยเนี่ย มันครอบคลุมรักษาอะไรเราบ้างนะคะ ดู มีเรื่องสุขภาพเนี่ยต้องระวังจริงๆนะชาวมิถุนนะ มาดูเรื่องเข้าเรื่องเงินก่อน เรื่องเงินก็ ถือว่าเดือนนี้ก็ยังมีคนคอยช่วยเหลือ มี อาจจะเป็นเพศตรงข้ามหรือแฟนหรือ คนที่เข้ามา support เราในเรื่องเงินนะคะ ยังไงก็ดูแล้วไม่ ถือว่าอาจจะไม่ได้เยอะอู้ฟู่นะคะ แต่ก็เดือนนี้ก็จะผ่านปัญหาต่างๆไปได้อย่างแน่นอนนะ แล้วก็ระมัดระวังจิตใจตัวเองนิดนึงในการแบบ อยากได้อันนั้นซื้ออันนี้นะ ระวังซื้อมาแบบ ซื้อไม่ได้คิดนะ มันแค่อยาก แล้วก็พอซื้อมาก็แบบ เอ้า ซื้อมาทำไม เอามาใช้อะไร อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ดูไพ่แล้วน่าจะไปหมดกับเรื่อง เงินที่จะต้องเอาไปรักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็ให้ระวังการใช้จ่ายเกินตัวอาจจะทำให้เป็นหนี้สินรุงรัง หนี้สินพัวพันนะคะ ต่อให้มีคนช่วยเหลือคุณ มีคนคอย support แฟน support หรือมีคนแบบเอ็นดูมาคอยช่วยเหลือในเรื่องเงินอะไรเงี้ย มันก็อาจจะยังไม่พอนะ ก็ต้องระวังการใช้จ่ายในเดือนนี้ด้วยนะคะ ประมาณนี้นะ ต่อมามาดูเรื่องโชคลาภกัน ว่าจะมีโชคลาภไหม ราชินีเหรียญนะคะ 3ถ้วย 9ไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่พระนะ ก็ถือว่าโชคลาภก็มีโอกาสนะ ได้อยู่ ถ้าใครสายเสี่ยงนะ ก็ไปไหว้พระขอพรอะไรก็ลองเซียมซีดูมานะคะ ก็แต่ว่า โชคลาภที่ได้มาก็พร้อมออกมากเลยนะ ก็ถือว่ายังดีก็ยังได้กำไรนะคะ ประมาณนี้เนาะ ต่อมามาดูเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุนะคะ สุขภาพและอุบัติเหตุ The Fool 9เหรียญ ราชาถ้วย แล้วก็3เหรียญนะคะ เรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุ เรื่องอุบัติเหตุก่อนไม่มีนะคะ เรื่องสุขภาพก็อย่างที่เตือนไปเมื่อช่วงต้นนะคะ แต่ก็บอกเลยว่ามันก็ไม่ได้เป็น เรียกว่าไม่ได้ป่วยหนักอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็แค่แต่แค่ไพ่ขึ้นมาเตือนเฉยๆว่ามีเกณฑ์อาจจะไม่สบายเนาะ ประมาณนี้นะคะ ต่อมามาดูเรื่องความรักของคนมีคู่นะคะ แปดไม้เท้านะคะ ไพ่เด็กถือดาบนะ ไพ่ชาริออตนะคะ แล้วก็ไพ่10ไม้เท้านะคะ เดือนนี้ความรักอาจจะคนมีคู่ไม่ค่อยโรแมนติกกันเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าใครมี ที่แต่งงานแล้วรอมีน้องก็มีโอกาสนะ การแบบว่าไปเที่ยวสังสรรค์ เขาเรียกว่าไปเที่ยวพักผ่อนต่างจังหวัดอะไรเงี้ย ก็อาจจะทำให้แบบว่าได้ โชค ได้ลูกกลับมานะคะ ประมาณนี้นะ เรื่องความรัก แต่บอกเลยว่า ไม่ค่อยโรแมนติกอะไรกันเท่าไหร่ หรือบางคนอาจจะคนที่อยู่ไกลกัน เดือนนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้มาเจอกัน นัดเจอกันนะคะ ได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นนะคะ หรือมีแฟนอยู่ต่างประเทศนะ ก็อาจจะ มีการเดินทาง มาได้เจอกันนะคะ ในเดือนนี้ ส่วนใหญ่ความรักนี่ ต่างคนต่างแบบ มีภารกิจหน้าที่ที่ต้องทำนะ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้มาแบบใส่ใจหรือแบบว่าโรแมนติกอะไรกันเท่าไหร่นะคะ ประมาณนี้ ต่อมาคนโสด มาดูคนโสดกันว่าเดือนนี้จะมีใครเข้ามาไหมนะคะ 7ดาบนะ 6ดาบ 8เหรียญนะคะ 6 3ดาบ ไพ่ว่าเดือนนี้ยังไม่มีคนเข้ามานะคะ เดือนนี้คุณกำลังอาจจะ เป็นเดือนที่กำลังแบบ ดูแลหัวใจตัวเองอยู่ก็ได้นะ แบบกำลังฟื้นฟูอยู่ ก็เลยแบบ ยังไม่พร้อมจะมีใครเข้ามาด้วยนะคะ ประมาณนี้นะ ต่อมามาดูเรื่องของ คนที่เราไปแอบชอบเขาดีกว่า ว่าโอกาสจะได้พัฒนามีไหมคะ มาดูกัน The Moon ราชาเหรียญนะคะ ไพ่6ไม้ 6ดาบ 6ไม้เท้านะคะ อัศวินถ้วยนะคะ ไพ่ว่ามีโอกาสนะ แต่ว่ามันอาจจะช้าหน่อย อาจจะไม่ใช่ภายในเดือนเนี่ย คือแบบคุณก็ต้องพยายาม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จหรือแบบว่า จะสมหวังนะ ประมาณนี้นะคะ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปเดือนนี้นะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยเนาะ แล้วก็ถ้าเสียงเบาไปก็ต้องขออภัยจริงๆ เพราะว่าแบบว่าเดือนนี้มันฉุกละหุกนะ มันอุปกรณ์อะไรเงี้ยไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะคะ โอเค เจอกันใหม่เดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ